สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนนะคะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะซึ่งคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่ ใช้ในการทบทวนนะคะเป็นแบบทดสอบนะคะแบบทดสอบในเรื่องความหลากหลายของสัตว์นั่นเองนะคะซึ่งจะมีแบบทดสอบนี้จะมีอยู่สิบข้อด้วยกันนะคะที่ครูจะมาติวให้นักเรียนฟังในวันนี้นะคะหลังจากที่เราเรียนเรื่อง อ่าสัตว์มีกระดูกสันหลังและสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังไปแล้วนะคะ อ่านักเรียนมาดูข้อหนึ่งด้วยกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะการจำแนกความหลากหลายของสัตว์เราแบ่งออกเป็นกี่กลุ่มนะคะ เราก็จะแบ่งสัตว์ออกเป็น สองกลุ่มด้วยกันนะคะก็คือสัตว์ที่ มีกระดูกสันหลังนะคะมีกระ ดูก สันหลัง นะคะและกลุ่มที่สองนะคะอันนี้เป็นกลุ่มที่หนึ่งและกลุ่มที่สองก็คือ สัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ ที่ไม่มี กระ ดูก สันหลังนะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะนักเรียน ข้อใดคือเกณฑ์ที่ใช้ในการจำแนกสัตว์อ่าเราใช้เกณฑ์อะไรในการจำแนกสัตว์นะคะ เราก็จะใช้เกณฑ์ในการจำแนกก็คือสัตว์มีกระดูกสันหลังและสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง ซึ่งถ้าเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังนะคะจะมีกระดูกแข็ง เป็นแกนกลางภายใน อ่า ร่างกายนั่นเองแต่ถ้าเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง จะไม่มีกระดูก แข็งเป็นแกนกลางภายในร่างกายนะคะเพราะฉะนั้นข้อที่สองนี้จะตอบข้อกอไก่นะคะ ส่วนข้อที่สามข้อใดคือลักษณะของสัตว์มีกระดูกสันหลัง ลักษณะของสัตว์มีกระดูกสันหลังเป็นแบบไหนนักเรียนรู้ไหมเอ่ยอ่า สัตว์มีกระดูกสันหลังก็จะมีโครงโครงร่างภายในร่างกายนะคะ หรือ โครงร่างแข็งเป็นแกนภายในลำตัวนั่นเองนะคะข้อนี้เราก็จะตอบข้อ งองูนะคะ ต่อไปนะคะข้อที่สี่ ข้อที่สี่ ข้อใดคือลักษณะของ สัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังก็จะตรงข้ามกับสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนะคะ ถ้าเป็นลักษณะของสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ สัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังเนี่ยภายในลำตัวเขาเนี่ย จะอ่อนนิ่มนะคะ บางชนิดก็ มีส่วนที่แข็งห่อหุ้ม อยู่ ภายนอกนั่นเองนะคะ เพราะว่าสัตว์มีกระดูกสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังเนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่แปดประเภทด้วยกันนะคะ แต่บางหนังสือเรียนนักเรียนจะเห็นได้ว่ามีเจ็ดประเภท เพราะว่า เขานำกลุ่มที่สามและกลุ่มที่สี่มารวมกันก็คือกลุ่มของหนอนนะคะ ก็จะมีหนอนตัวแบนและหนอนตัวกลม เขาจับไว้ในหัวข้อเดียวกันนั่นเองนะคะ ข้อที่สี่นี้นะคะ ข้อใดคือลักษณะสำคัญของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ ลำตัวอ่อนนิ่ม เพราะฉะนั้นข้อนี้จะตอบข้อ คอควายนะคะ ส่วนข้อที่ห้า สัตว์มีกระดูกสันหลังและสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังแบ่งเป็นกี่ประเภทตามลำดับนะคะ ถ้าเป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง คุณครูบอกแล้วว่าจะต้องมีอยู่ด้วยกันกี่ประเภทคะ มีห้าประเภทนะคะ และ สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังจะมีอยู่ด้วยกันแปดประเภทนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อคอควาย นักเรียนก็แก้ตรงนี้นิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนที่ครูสอน ครูแยกหนอนตัวแบนและหนอนตัวกลมนั่นเองนะคะ อ่ะ ถ้าเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังมีห้าประเภทมีอะไรบ้าง หนึ่ง กลุ่มของปลานะคะ สอง กลุ่มของ สัตว์ สะเทินน้ำสะเทินบกหรือสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนั่นเอง สาม กลุ่มของสัตว์เลื้อยคลาน สี่ กลุ่มของนกหรือสัตว์ปีกนะคะ ห้า กลุ่มของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม และสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังมีแปดประเภทก็จะมีหนึ่ง ฟองน้ำ สอง สัตว์ที่มีลำตัวกลวงหรือลำตัวมีโพรง สาม หนอนตัวแบน สี่ หนอนตัวกลม ห้า สัตว์ที่มีลำตัวเป็นปล้อง หก สัตว์ทะเลผิวขรุขระ เจ็ด หอยและหมึกทะเล แปด สัตว์ที่มีขาเป็นข้อนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่หก ข้อใดต่อไปนี้ คือสัตว์มีกระดูกสันหลัง อ่า เมื่อกี้ครูได้บอกประเภทของ สัตว์มีกระดูกสันหลังและสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังไปแล้วนะคะ เรามาดูกันนะคะ อ่า ข้อกอปลาการ์ตูน ปลาการ์ตูนเป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง เต่าก็เป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง แต่ตั๊กแตนเป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ ข้อนี้เขาถามถึงสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังเนาะ ต่อไปข้อขอ แมงมุม แมงมุมเนี่ยเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง ตั๊กแตนก็เป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง หอยทากก็เป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ ข้อคอ เต่า เต่าเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังนะคะ แมงมุมเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ แล้วก็คางคกเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลัง ต่อไปข้องอ เต่ามีกระดูกสันหลัง คางคกมีกระดูกสันหลัง และปลาการ์ตูนมีกระดูกสันหลัง เพราะฉะนั้นข้อนี้จะตอบข้ององูนะคะ ต่อไปเรามาดูต่อข้อที่เจ็ดนะคะ ข้อที่เจ็ด งูและจระเข้เป็นตัวอย่างของสัตว์ประเภทใดนะคะ งูและจระเข้นะคะ เป็นสัตว์เลือดเย็น เราจัดว่าเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลัง และอยู่ในกลุ่มของสัตว์เลื้อยคลานนะคะ ตอบข้อกอไก่นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่แปด กระดูกสันหลังของสัตว์ช่วยทำหน้าที่อะไรนะคะ อ่า สัตว์ที่มีกระดูกสันหลังก็จะมีโครงร่างที่แข็งนะคะ จะช่วยพยุงให้ร่างกายมีรูปเป็น อ่า เป็นรูปร่างที่แข็งแรง แล้วก็หุ้มเส้นประสาทบริเวณสันหลังนะคะ แล้วก็เป็นแกนของร่างกายที่สำคัญสำคัญนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นข้อแปดตอบงองู ถูกทุกข้อนะคะ ข้อที่เก้า ข้อใดต่อไปนี้คือสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง นักเรียนมาดูสิคะว่าข้อไหนเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง กอไก่แมงกะพรุน แมงกะพรุนเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง ตั๊กแตน ตั๊กแตนเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ หอย หอยก็เป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้นะคะ เรามาดูกันซิว่ามีข้อไหนถูกอีกไหม ปลา ปลาเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลัง กุ้งเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง แล้วก็หอยเป็นสัตว์มีกระดูกสัน เอ่อ ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ อ่า ตั๊กแตน ตั๊กแตนเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ แล้วก็กบ กบเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังนะคะ ไส้เดือนเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง ต่อไปนะคะ ข้ององู ก็จะมี อ่า ไส้เดือนนะคะ ไส้เดือนเป็นสัตว์ อ่า ไม่มีกระดูกสันหลัง กุ้งเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง ปลาเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลัง เพราะฉะนั้นเขาถามถึงสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังเราตอบข้อกอไก่นะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายข้อที่สิบ ข้อใดกล่าวผิด นักเรียนมาดูทีละข้อนะคะ ปลาเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลัง ตั๊กแตน เป็นสัตว์มีกระดูกสันหลัง อ่า กุ้งเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง ไส้เดือน เป็นสัตว์ ไม่มีกระดูกสันหลัง อ่า ข้อนี้นะคะ ปลาเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังก็ถูกนะคะ ตั๊กแตนเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังไม่ใช่นะคะ ตอบข้อขอไข่ กุ้งเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังถูกต้อง ไส้เดือนเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังก็ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ครูมาทบทวนแบบทดสอบเรื่องความหลากหลายของสัตว์ให้นักเรียนนะคะ ได้รับฟังเพียง สิบ ข้อเท่านั้นนะคะ ครูหวังว่านักเรียนคงฟังจนจบนะคะ และ ก็เข้าใจในคำถามที่ครูถามนะคะ อ่า สำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ